ค่ะทางบริษัท SCG นะคะก็จะมีคอมพิวเตอร์ในการให้ยืมนะคะก็คือมี1กระเป๋านะคะ กระเป๋านี้นะคะก็จะประกอบด้วยอุปกรณ์ทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะเมาส์นะคะที่สำหรับใช้คู่กับคอมพิวเตอร์แล้วก็สายไฟนะคะคอมพิวเตอร์นะคะก็จะมีช่องในการใช้งานอยู่หลายช่องด้วยกันนะคะ เริ่มจากช่องแรกทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็คือเป็นช่องสายไฟนะคะ ใช้เสียบสายไฟ ตรงนี้นะคะเป็นใช้ช่องเสียบสายแลนหรือว่าสายอินเทอร์เน็ตที่ใช้ภายในองค์กรนะคะ แต่ว่าบริษัท SCG เนี่ยไม่มีสายแลนนะคะ เราก็จะใช้สัญญาณ wireless เลยนะคะ ช่องตรงนี้นะคะเป็นช่องต่อนะคะกับโปรเจคเตอร์นะคะเพื่อนำเสนองานนะคะ ช่องนี้เป็นช่อง HDMI นะคะใช้สำหรับต่อรูปภาพหรือว่างานนำเสนอของเรานะคะขึ้นกับจอโทรทัศน์ที่รองรับ HDMI หรือว่าจอโปรเจคเตอร์ที่รองรับ HDMI ได้นะคะ ก็คือเป็นความละเอียดสูงนะคะ ตรงนี้เป็นพอร์ต USB 3.0 นะคะใช้สำหรับอ่านข้อมูลได้รวดเร็วกว่าพอร์ต USB ธรรมดานะคะ เวลาที่เราจะใช้อ่านข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากแฟลชไดรฟ์ตัวเก็บข้อมูลนะคะ เราก็จะสามารถใช้พอร์ตตัวนี้ได้นะคะ อันต่อมาก็คือเป็นช่องสำหรับเสียบไมโครโฟนนะคะ ถัดมานี่ก็จะเป็นช่องสำหรับการเสียบหูฟังนะคะ คราวนี้เรามาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะมีช่องในการอ่านนะคะตัว Memory Card นะคะ หรือว่าการ์ดความจำนั่นเองนะคะ ซึ่งจะสามารถอ่านได้หลายชนิดด้วยกัน สามารถดูชนิดได้จากตัวด้านล่างนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่จะใช้ก็คือเป็น SD card นะคะ คราวนี้เรามาดูด้านขวาของเครื่องนะคะ ด้านขวาของเครื่องจะมีส่วนประกอบก็คือตรงนี้จะเป็นพอร์ต USB 2.0 นะคะ ใช้สำหรับต่ออุปกรณ์เข้าคอมพิวเตอร์นะคะ จะมีความเร็วน้อยกว่าอีกด้านหนึ่งที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะนิยมใช้ต่อกับอุปกรณ์อย่างเช่นเมาส์นะคะ ที่มากับเครื่องคอมของบริษัทนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ DVD drive นะคะ DVD drive ตัวนี้จะเป็น drive ที่ใช้อ่าน CD นั่นเองนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะขอพูดถึงการใช้งานแต่ละพอร์ตนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสาธิตการใช้งานนะคะ เริ่มต้นด้วยการเสียบสายไฟนะคะ ตัวนี้นะคะนำไปเสียบกับสายไฟด้านล่างนะคะ ต่อเข้าทางด้านซ้ายมือของเครื่องนะคะ ก็จะมาที่ช่องตัวนี้นะคะ ที่เรากล่าวไปแล้วในเบื้องต้น นะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นการสาธิตถ้าเรามีสายแลนขององค์กรนะคะก็จะสามารถเสียบได้แบบนี้นะคะ ช่องนี้นะคะเป็นช่อง USB 3.0 ที่บอกว่าใช้ในการอ่านข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์หรือตัวเก็บข้อมูลของเรานะคะ จะสามารถอ่านได้รวดเร็วกว่านะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ ช่องฝั่งนี้ นะคะเป็น USB 2.0 นะคะ ก็คือจะใช้เชื่อมอุปกรณ์นะคะ ที่จะใช้กับคอมพิวเตอร์อย่างเช่นเมาส์เป็นต้นนะคะ ต่อมาก็จะมากล่าวถึงการเปิดใช้งานเครื่องนะคะ เริ่มต้นเลยก็คือเราจะเปิดหน้าจอขึ้นมานะคะ จะเห็นว่าหน้าจอตัวนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยแป้นพิมพ์ นะคะ ตัวนี้เขาจะเรียกว่า mouse pad นะคะ หรือการใช้เมาส์ภายในตัวเครื่องนั่นเอง กรณีที่เราไม่มีเมาส์ภายนอกนะคะ ตรงนี้จะเป็นการคลิกซ้ายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการคลิกขวานะคะ เพื่อจะเข้าสู่เมนูลัดของข้อมูล ซึ่งการใช้งานพวกนี้นะคะ จะกล่าวต่อไปในส่วนของการใช้งานโปรแกรมนะคะ มาดูปุ่มที่เราจะใช้ในการเปิดเครื่องนะคะ ก็จะมีปุ่มนี้กับปุ่มนี้จะสังเกตความแตกต่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดสัญญาณ wireless นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสอนวิธีการเปิดเครื่องก็คือกดปุ่มนี้1ครั้งนะคะ จะสังเกตว่าถ้ากดแล้วเนี่ยก็คือจะมีไฟสถานะสีฟ้าขึ้นนะคะ แล้วหน้าจอก็จะมีนะคะคำว่า Acer ขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะรอนะคะให้เครื่องเปิดขึ้นมานะคะ พร้อมใช้งาน ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเห็นว่านะคะ เครื่องของบริษัทเนี่ย เราจะต้องใช้ password นะคะ หรือรหัสผ่านในการเข้าใช้งานนะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าจอนะคะจะเขียนว่า press control alternate บวก delete เพื่อจะ login ถามว่า control alternate delete อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เรามาดูที่แป้นพิมพ์นะคะ เขาบอกว่าให้กดทั้งหมด 3 ปุ่มนะคะ control อยู่ตรงนี้นะคะ alternate อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ delete จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ หรืออีกในหนึ่งถ้าเกิดเราถนัดทางด้านขวามือนะคะ alternate อยู่ตรงนี้ก็มีทางด้านขวามือนะคะ control แล้วก็ delete นะคะ กดพร้อมกัน 3 ปุ่มนะคะ 1 2 3 เมื่อกดพร้อมกัน 3 ปุ่มแล้วนะคะ จะเห็นว่าเขาจะมีหน้าจอมาให้ใส่รหัสผ่านนะคะ ซึ่งรหัสผ่านแต่ละเครื่องเนี่ยเราจะได้รับจากฝ่าย IT อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่รหัสผ่านที่เราได้รับเนี่ยเข้าไปนะคะ หลังจากที่เราใส่ password เสร็จนะคะ เราก็จะมากดปุ่ม enter ที่อยู่ทางขวามือตัวนี้นะคะ กด 1 ครั้งนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอหลักนะคะของคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องนะคะ ซึ่งการทำงานของหน้าจอตัวนี้นะคะ จะพูดถึงในภายหลังนะคะ คราวนี้นะคะ จะขอแนะนำนะคะ ตัวฮาร์ดแวร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวอุปกรณ์อีกตัวนึงที่เรายังไม่ได้เปิดให้ใช้งานนะคะ ก็คือตัว DVD drive ตัวนี้นะคะ DVD drive เนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมีปุ่มเล็กๆนะคะ ในการเปิดก็คือตรงนี้นะคะ กด1ครั้งนะคะถาดจะเด้งออกมานะคะ แล้วเราก็นำแผ่น CD ของเรานะคะ วางตรงนี้นะคะ วิธีการนำกลับเข้าไปก็คือดันเข้าไป จนกระทั่งได้ยินเสียงคลิกตัวนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะ ตอนนี้เราสามารถเปิดเครื่องได้แล้วนะคะ ก็จะใช้งานได้ปกติ คราวนี้เรามาดูขั้นตอนการปิดเครื่องนะคะ วิธีการปิดเครื่องก็คือเลื่อนเมาส์ตัวนี้นะคะ เลื่อนลูกศรนะคะ ไปยังปุ่ม Start นะคะ ตัวนี้กด1ครั้งนะคะ มาที่คำว่า Shutdown นะคะ ก็คือการปิดเครื่องนั่นเอง เท่านี้นะคะ แล้วก็รอเครื่องปิดนะคะ เครื่องก็จะบอกว่า shutting down หรือกำลังปิดเครื่องนั่นเอง ค่ะ หลังจากปิดเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ให้กรุณาพับหน้าจอคืนนะคะ แล้วก็เก็บสายไฟ ม้วนสายไฟ แล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าก่อนจะส่งคืนกับบริษัทนะคะ